ตอนช่วงมัธยมเนี่ยมีแฟนกี่คน
คนคุยสองมีแฟนสองคนนอกโรงเรียนประมาณสองสามคนอะ
ที่ไม่ได้เป็นแฟน แต่ว่ารวมนี่ก็เจ็ดคนแล้วนะ
แฟนมีสองคน คนคุยมีสิบกว่า
สิบกว่า นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะหญิงมีแฟนหนึ่งคนแล้วคนคุยล่ะ
หนึ่งคน
อ่าของเราเนี่ยคนคุยก็มีแค่หนึ่งแล้วก็แฟนมีแค่หนึ่ง
เออมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออ
เนอะใช่ไหมใช่ไหม มัธยมสมัยนี้ VS มัธยมสมัยก่อน อี พี รักในวัยเรียนเฮ้ อี พี นี้เป็น อี พี สองนะเทียบกันเหมือนเดิมเกี่ยวกับมัธยมสมัยนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเลยกับมัธยมสมัยก่อนที่แบบจะแตกต่างกันแค่ไหนโดยธีมหลักของ อี พี นี้คือเรื่องเกี่ยวกับรักในวัยเรียนนะครับโอเคแนะนำตัวเองเหมือนเดิมฝั่งนี้
สวัสดีค่ะแฮนดี้นะคะ <laughs>
สวัสดีครับแฮกนะครับ
อ่าโอเคถ้าใครดู อี พี แรกแล้วก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาสองคนนี้เนาะแต่ถ้าไม่คุ้นหน้าคุ้นตามึงก็ไปดู อี พี แรกด้วยนะส่วนฝั่งนี้ก็คือมีนอตเหมือนเดิมนะเป็นตัวแทนนักเรียนชาย
สวัสดีค่ะอิงจากยกกำลังค่ะ
อ่าโอเคอ่าวันนี้อิงก็จะมาเป็นตัวแทนนักเรียนหญิงในยุคก่อนเนาะ
ใช่
เรียนมัธยมจบมากี่ปีแล้วเจ็ดปีเออนะอิงก็คือห่างหายมัธยมมาเจ็ดปีของผมแปดปีมาเริ่มกันที่คำถามแรกเนี่ยก็คือรักแรกตอนม.ปลาย
เจ็ด ของเองนี่มีแค่น้อยอ่ะมีหนึ่งเองเป็นคนที่ชอบคนยากต้องแบบเหมือนเห็นเยอะๆก่อนถึงจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยคนนี้แหละเอาเนี่ยลองจีบดีกว่า
อืม ถ้ามีคนมาจีบเราเราไม่เอา
ไม่มีไม่มีคนมาจีบ
เคเคเค
<laughs> ประเด็นไม่มีคือผู้ชายคนนั้นเนี่ยเล่นบาสอะโหสูงมากสูงมากนะแบบเอ้ยใช่เลยสูงวิ่งมาแบบเฮ้ยคนนี้ใครอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเพื่อนก็แบบอ๋ออันนี้อ๋อรู้จักเดี๋ยวลองถามให้นู่นนี่นั่นก็ไปสืบๆมาไม่มีสมัยก่อนก็ไม่ได้ทำแบบทันทีนะเช่นแบบชอบว่ะไม่มีเออดูนานมากเป็นแบบเป็นเทอมเลยมั้งจนมามหกที่แบบมีวิชาลีลาศอะแล้วห้องเราอะเรียนศิลป์จีนใช่ไหมทั้งหมดนี่มีสี่สิบคนผู้หญิงมีสามสิบห้าผู้ชายห้าไม่ใช่ชายแท้ไปแล้วอีกเท่าไหร่
อ่า อืม เออ อืม
ใช่เล็บเจล
อะไรอย่างนี้เออไทยเล็บเจลมันก็ต้องเต้นคู่กันห้องอื่นเขาก็จะไปกันเร็วมากเพราะว่าผู้ชายผู้หญิงสูสีกันเออแต่นี่คือผู้ชายต้องยืนกันห้าคนแล้วผู้หญิงก็ต้องต่อแถวไม่งั้นตำแหน่งมันผิดเฮ้ยถ้ามันคนน้อยมากทำยังไงดีวะอย่างเงี้ยแล้วมันต้องซ้อมด้วยเพราะสอบสอบจริงจังเลยนะก็เลยไปบอกครูห้องเราคนซ้อมไม่พอนะเนี่ยอาจารย์รู้จักคนนี้ไหมแบบหนูชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอื้มก็เหมือนสนิทกับอาจารย์ก็เลยแบบเล่าให้ฟังไปสืบชื่อนามสกุลมาคนไหนห้องไหนนี่แล้วก็ไปสืบมาแล้วไปให้อาจารย์ดูไปบอกเขาว่าอาจารย์ขอให้คนเนี้ยมาช่วยเราเต้นอุ้ย
เออเออ พอๆกัน อืม โอ อ่าร้ายกาจร้ายกาจไม่ว่าจะยุคนี้หรือยุคนู้นผู้หญิงแม่งร้ายกาจเราไปไซโคครูแล้วให้ครูป้อนคำสั่งเราแล้วเราไปอ้างว่าครูบอกมา
ใช่ ถูกต้อง ก็เลยทัก Facebook ไปไม่มีวี่แววของการที่จะจีบแหละเออมีแบบนี่สวัสดีเราชื่อนี้นะอาจารย์นี้บอกให้เรามาจับคู่กันเพื่อที่จะเต้นลีลาศอะไรอย่างเงี้ยคือ
คือเราเราแค่ทัก อ๋อ เออน่ารักน่ารัก
คุยแบบวันหนึ่งสองสามประโยคเอง
มีโอกาสได้จีบแล้วทำไมคุย
ไม่รู้อ่ะมันไม่กล้าเออมันไม่กล้ามันแบบก็คุยแค่เรื่องงาน
เขินอะไรเงี้ยเออ คุยแค่เรื่องลีลาศอย่างเดียว
เออพอเสร็จช่วงลีลาศเราไม่มีอะไรต้องคุยแล้วใช่ป่ะแต่ก็ยังมีความแบบขอคุยด้วยอีกนิดนึงแล้วก็พูดมาประมาณว่าเจ็บคอแค่เจ็บคอใช่ป่ะนี่วิ่งไปซื้อสเตปซิลมาให้
นี่ของจริงของจริงเออ
แค่นั้นแล้วตอนนั้นเขาก็เหมือนแบบโอเคขอบคุณแล้วก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้ชอบเราอ่ะก็เลยแบบเอองั้นช่างมันก็ไม่คุยแล้วเพราะว่าหกเดือนอ่ะ
อืม โอ๋อ
เยอะนานมากนานมากนี่คือกี่เดือนนะ
คือ อันนี้หนึ่งเดือนนี่สองเดือนอันนี้เต้นลีลาศไปหกเดือนซื้อสเต็ปซิลให้
คุยไปคุยมาเฮ้ยเขาชอบเราเอ
เอาแล้วไม่ก่อนหน้านี้มันไม่บอก
อ มันเป็นคนแบบนิ่งๆอ่ะเขาก็ไม่รู้จะคุยกับเรายังไงเราก็ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงมีวันที่เขาชวนไปวิ่งสวนลุม
อ๋อ อ๋อเป็นสายออกกำลังกายไงชวนไปเที่ยวบางทีแม่งชวนไปวิ่งโอ้โห
คือครั้งแรกคือเขาชวนไปวิ่งสวนลุมอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบแปลกจังก็เลยไปถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือยังไงเขาบอกว่าปกติผู้ชายคนนี้ไม่เคยชวนใครไป
อืม
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่แฮชแท็กนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่านี่คือแบบชอบเพราะว่าอ้าวเขาชวนไปวิ่งสวนลุมรู้สึกไงเฮ้ยน็อตไปวิ่งสวนลุมกัน
อ๋อไม่รู้เหรอชวนไปวิ่งอ่ะ ด้วยระยะเวลาหลังจากหกเนี่ยแล้วคุยต่อจนถึงกี่เดือน
เฮ้ยเป็นปีนะเป็นปีนะไม่แน่ใจแต่ว่านานอะมหกแล้วเดี๋ยวมันจะมีช่วงแกปว่างก่อนที่จะเข้าปีหนึ่ง
โอ้ อืม และงี้การที่แบบว่าเราแยกกันไปคนละโรงเรียนคนละมหาลัยมันไม่มีปัญหา
มันเลิกกันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เข้ามา
แปลว่าจีบเป็นปีแต่คบไม่กี่เดือน
คบเนี่ยเป็นถึงเดือนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะว่ามันคุยมานานมากเข้าใจป่ะแล้วเรารู้สึกว่าพอคบปุ๊บเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เอ้า เออ คือเรื่องที่เห็นความแตกต่างเลยก็คือแบบอันนี้จะคบกันเร็วเดือนสองเดือนจะคบแล้วอันนี้ปีกว่าซึ่งของกูเนี่ยแปดเดือนมันจะคุยกันนานกว่าซึ่งไอการที่แบบว่าคุยแล้วคบเร็วช้าอะไรเงี้ยมันที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะดีหรือแย่นะเออแต่
ใช่ใช่ก็นี่ไงคบคุยมาปีนึงคบกัน
เออก็ไม่รอดโอเคอ่ะเล่าของกูบ้างช่วงมปลายเนี่ยตอนนั้นเข้าไปมสี่วิชาดนตรีมั้งนั่งในห้องที่มันแบบมีกระจกรอบด้านมันก็แบบว่ามีเพื่อนผู้หญิงเนี่ยคนนึงสะกิดเราบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเขาชอบเราเราก็เลยมองเออก็น่ารักดีนะนี่เออเออแล้วเขาก็แบบว่าทักเฟซมาบอกว่าเอ้ยขอเบอร์เพื่อนของเราหน่อยจะเอาไปให้อาจารย์อ่ะอ้างอาจารย์อีกแล้วเนี่ยยุคนั้นมันต้องจะอ้างอาจารย์ยุคนั้นต้องอ้างอาจารย์
นิดเดียว เฮ้ย เออ มันไม่เนียนอ่ะมันไม่สามารถแบบขอเบอร์หน่อยไม่ได้อ่ะเออ
เออ เออนะมันไม่ได้ไม่ได้เราก็แบบมั่นใจแล้วว่าเอ้ยไอเนี้ยชอบเราแน่อะลองไปจีบดูซินิดๆหน่อยๆแล้วก็แบบขอเป็นแฟนอะไรเงี้ยไม่ยอมเป็นเออบอกว่าเร็วไปว่าอ๋อโอเคโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวค่อยๆจีบแล้วกันผ่านไปหกเดือนขออีกทีนึงยังไม่ถึงเวลาคือมึงจีบกูไม่ใช่เหรอแล้วแบบทำไมขอแล้วไม่ยอมให้อะไรเงี้ยจนถึงเดือนที่แปดอ่ะขอเขาเหมือนซื้อลูกชิ้นไปให้มั้งกูก็งง แปดเดือนไปขอคบซื้อลูกชิ้นไปให้แล้วเขาถึงจะแบบเออโอเคก็เลยได้คบกันสั้น
คบกันนานไหม
โอ้คบกันสามปี
วอ
เออช็อกโลกว่ะผมอะรักจริงรักจริงนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่เออตัวตัวนี้น่าจะซีดตัวนี้น่าจะจี๊ดกูบอกเลยตัวนี้น่าจะ
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
ไม่จี๊ด
จี๊ด รักแรกตอนมปลายมอะไรอะ
มสี่ค่ะหนูต้องไปถ่าย เอ็ม วี แล้วทีนี้หนูกำลังคุยตกลงงานกับเพื่อนอยู่เพื่อนของเพื่อนเขาก็คือเหมือนอยู่ดีเขาก็พูดขึ้นมาแทรกอะไรสักอย่างหนูก็แบบไอ้เหี้ยนี่แม่งใครวะมึงไม่มีมารยาทเลยอะแล้วก็คือเพื่อนสองคนนั้นนะเขาเป็นตากล้องแล้วทีนี้พอวันถ่าย เอ็ม วี อะวันที่สองเขามาช่วยถ่ายเราก็แบบเชี่ยกูไปด่าเขาไว้กูจะทำหน้ายังไงดีอะอะไรเงี้ย
สิ่งแรกที่เห็นความแตกต่างของยุคนะคือแบบยุคนี้กล้าพูดกล้าลุยนะถ้าเป็นยุคเราคนแม่งมาเสียงดังตรงข้างๆเราทำไง
เฮ้ยแบบเงียบๆออกย้ายที่จากตรงนั้นก่อนได้ไหมเออแบบว่าออกมาจากตรงนั้นก่อนเนี่ยคุยไม่รู้เรื่อง
เออใช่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  เออคือคือกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องย้ายออกมาแต่อันนี้คือแบบว่ามึงย้ายไปซะอย่างนี้เลยนะ
เออ ใช่ ใช่
พอถ่ายปุ๊บหนูก็แบบเฮ้ย ไอ้นี่แม่งยิ้มน่ารักว่ะอยู่ดีก็มาเลี้ยงขนมเราด้วยชอบอ่ะมาเลี้ยงขนมเราไหมวะ <laughs> อ่านิดนึง
อ๋อชอบคนเปย์ แล้วคือเขารู้ไหมว่าเราด่าเขาวันนั้น
รู้เขาก็แบบเขาก็ตกใจแบบเฮ้ยทำไมพูดงี้คุยไปคุยมาไอ้นี่แม่งน่ารักว่ะเจอกันอีกรอบหนูก็เลยแบบเออมาคุยกันเลยเถอะมาชอบกันแล้วอ่ะ
อ๋อคือเราแบบเป็นคนแบบตรงๆนี้เลย
ใช่หนูเป็นคนตรงๆเลยแบบถ้าชอบกันก็คุยเลย
แล้วก็ได้เป็นแฟนกันตอนม สี่ ตอนนั้น
อืมยังตอนแรกมันมีรักสามเศร้าด้วย <laughs> ก็คือเพื่อนคนที่เขาติดต่องานตอนแรกอะเขาก็ชอบหนูเหมือนกันชอบพร้อมกันแล้วเขาก็ไปตีกันเองทะเลาะกันก่อนหนูก็จะแบบนั่งรอสวยๆแบบ
อ้าวเอา อ๋อ
เออสวยอยู่
รายการรายการ
<laughs> เชี่ยกูรู้สึกสวยว่ะ
<laughs>
หนูก็แบบเอาคนเนี้ย
อืมอ๋อเราเราจิ้มเลย
จิ้มเลยเออก็เลยเป็นแฟนกันอืม
ดีนะ
ของผมก็เป็นตอนมสี่
รักแรก
เหมือนกันเพื่อนผมอะชวนไปคอนเสิร์ตเพื่อนก็เลยบอกว่ามึงไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตกับเพื่อนคนนั้นสิจะได้จ่ายรวมกันโอนให้เขาทีเดียว
ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็คือแฟนเราในอนาคต
ใช่พอผมไปคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บผ่านไปประมาณ สองสาม วันเพื่อนโทรมาเขาบอกว่าคนเนี้ยชอบผม
แล้วแล้วมันรู้ได้ไงวะ
ก็คือแบบเขาสนิทกันแบบว่าไอ้พวกนั้นอะสนิทกัน
ก็คุยกัน
เออเราก็ชอบเขาแต่แบบเราไม่กล้าจีบเราก็เลยแบบส่งเพลงไปจีบ
อืม
แล้วรู้ว่าเพลงที่ผมส่งไปหากพวกเรากำลังสบายหากพวกเรากำลังสบายจะตรงรู้ว่า
หากพวกเรากำลังสบายทำไม ทำไมทำไม
ผมแบบอยากหาเรื่องแบบว่าที่ทักไปอ่ะ
อ๋ออะไรก็ได้ก็เลยแบบปั่นปั่น
ให้เขาถามกลับไงว่าทำไมส่งเพลงนี้มาให้เรา
อ๋ออันนี้อันนี้คือแผนมึงเราก็คุยแชทกันเรื่อยๆจนได้เป็นแฟน
ใช่
ประมาณกี่เดือน
ประมาณเดือนหนึ่ง
อ่านี่สองเดือนนี่เดือนหนึ่งใจง่ายใช้ได้นะ <laughs> แต่ที่สังเกตเห็นนะเหมือนยุคนี้จะครอบคลุมเกี่ยวกับดนตรีอันนี้ก็คือไปถ่าย เอ็ม วี อันนี้ก็คือแบบว่าไปคอนเสิร์ตส่งเพลงให้อะไรเงี้ยอย่างยุคของเรามีไหมจีบด้วยเพลงจีบด้วยคอนเสิร์ตอะไร
ไม่เชิงคอนเสิร์ตคือเราจะไปคอนเสิร์ตก็ไปยากเขาอารมณ์แบบไหนจะที่บ้านพ่อแม่อีกไปกลับดึกมันก็ไม่ได้เออตอนนั้นก็ขับรถไม่เป็นอีกอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนไม่ได้มี
ใช่ไหม เออ อืม อืม
choice คอนเสิร์ต
เออ คือรู้สึกว่าสมัยก่อนอ่ะการที่จะไปคอนเสิร์ตสักอันหนึ่งอ่ะมันยากหนึ่งคือคอนเสิร์ตมีน้อยมากไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่แบบว่าแนวดนตรีมันกว้างแล้วเป็นงานอีเวนต์แบบร้อยคนห้าสิบคนก็มีแล้ววงอินดี้อะไรเงี้ยข้อต่อไปก็คือตอนช่วงมัธยมเนี่ยแฟนรวมคนคุยมีกี่คนเผื่อแฮนดี้ไม่ได้มีแค่แฟน <laughs> ว่าตอนนี้มีเยอะเอา
คนคุยเอ่อมีสอง
คนคุยที่ไม่ได้เป็นแฟนสองคนนะ
มีแฟนสองคนนอกโรงเรียนประมาณสองสามคนอะ
เออแต่ว่ารวมนี่ก็เจ็ดคนแล้วนะ
มีช่วงมห้าสองคน
มห้าสองคน
ช่วงนั้นโควิดจะไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะแบบออนไลน์
นี่ขนาดไม่ได้เจอที่โรงเรียนนะมันยังมีเจ็ดคนและอีกสองคนที่นอกโรงเรียน
มีเด็ก
เขาเป็นใคร
S-Back อะคนนึงแล้วก็มีรุ่นพี่ที่เจอที่ทำงานเขาทำ editor แต่คบกันแป๊บเดียวนะห้าวัน
อืมโอ้โอ
<laughs> คุยกันประมาณสี่วันนะ <laughs> คุยสี่วันปุ๊บขอเป็นแฟนอีกสี่วันเขาหายไปแล้วกลับมาอีกทีโทรมาหาหนูตอนตีสองเขาบอกเลิกหนูหนูแบบอ้า
แล้วมันเป็นเพราะอะไร
เสียใจด้วยเหรอเสียใจด้วยเหรอ
เสียใจเขารวยเขารวย
อ๋อ
ดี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 ชอบความแบบตรงไปตรงมานะ
เออ
อ่ะแฮกคนคุยบวกแฟนมีกี่คน
แฟนมีสองคนคนคุยมีสิบกว่า
สิบกว่าเฮ้ย
ไม่แบบนี้
นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่นะสิบกว่าคนทำไมทำไมเราคุยเยอะจัง
ถ้าเราคุยกันแล้วมันไม่โอเคก็ไม่คุย
อ่ะถ้าชอบก็ลองคุยดูเลยแล้วถ้าไม่ใช่ก็แค่เป็นเพื่อนกันนะ
เราแค่อยากให้คนที่เราคุยหรือแฟนอะเข้าใจในสิ่งที่เป็นเรามากกว่าไม่ใช่แบบว่าจะมาขัดนู่นขัดนี่
อืมก็คือคุยปุ๊บแล้วก็แบบแสดงความเป็นตัวเองเต็มที่เลย
ใช่
ถ้ามันไม่ใช่ตัวเรามากเกินไปก็จะไม่เอา
ใช่
เอาไปอิงดีก ว่ะอิงมีแฟนหนึ่งคนคือตอนม หกแล้วคนคุยล่ะ
หนึ่งคน
อ่าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ค่อยจีบคนต้องชอบมากจริงอะไรที่สองคือไม่มีคนมาจีบ
ใช่
ใช่
<laughs> อันนี้น่าใช่
แต่ส่วนของเราเนี่ยคนคุยก็มีแค่หนึ่งแล้วก็แฟนมีแค่หนึ่ง
เออมันจะเป็นอย่างเงี้ยเออ
เนอะใช่ไหมใช่ไหมอ่ะข้อต่อมาการจีบและวิธีจีบเนี่ยเป็นยังไงในยุคนั้นๆนะครับลองบอกเทคนิคในยุคของเราเนี่ย
Reply Story แล้วก็เล่นถามคำถามกันแบบตามพวกใน ไอ จี อะไรเงี้ยก็จะไปเล่น
อ่าอาร์ตอาร์ตเออ
บางทีก็อาจจะสานต่อ แล้วก็จะมีอันนึงอันนี้จะมาใหม่เลยก็แอป
อืม
Zenly
อธิบายก่อน
เป็นเหมือนแอปแบบตำแหน่งที่อยู่ของเรา
กับเพื่อน
ใช่แบบ add กัน
คืออะไรวะ
เหมือนว่าแบบอ่ะพี่พี่บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยเมื่อไหร่จะมากูถึงแล้วแต่ว่าไอ้อีกคนนึงอ่ะบอกว่าออกแล้วออกแล้วแต่ยังอยู่บ้าน
อะไรอย่างงี้ แบบ ดูในเซในแอปนั้นอะ ยังอยู่บ้าน ใช่แอปตำแหน่งที่ตั้งอะ
อ๋อ วันดีคืนดีเรานั่งเบื่อเบื่อเราเปิดแอปมาอุ้ยอีแจนมันอยู่แถวนี้
อันนี้อยู่ใกล้
ใช
เราก็เลย่โทรเรียกมันมาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
และแอปนี้มันจะแบบมีลูกเล่นเยอะ มีแชท มีถ่ายรูป มีแบบดูว่าใครส่องเราบ้าง ถ้า reply story อันนั้นก็จะปกติสมัยนี้ใช่ไหม แต่พอเป็น Zenly อ่ะ เหมือนเขาเป็นเพื่อนของเพื่อน แล้วทีเนี้ย add มา เราก็แบบเห็นเป็นเพื่อนของเพื่อน เราก็แบบอ๋อรับก็ได้ จนผ่านไปประมาณสามสี่เดือนแบบไอ้เฮียนี่แม่งใครวะ add กูมาแต่ไม่เห็นหน้าอีก เราก็ทักไป แกชื่ออะไรอ่ะ แล้วก็อยู่ดีก็คุยยาวๆเลย
โดยที่เราไม่รู้หน้าเขาเลยอะ
โอ้แต่ว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันนะเขาบอกเขาเห็นเรา
แต่เขา
เราเคยเห็นเขาไหม
ไม่อืม
น่ากลัวเด้อ
เอออาจ
ใช่ไหม
อาจจะเป็นแบบลุงหน้าโรงเรียนก็ได้ อ่ะแล้ววิธีที่เขาจีบเราล่ะ
อืม reply story เหมือนกัน
มาทางนี้บ้างวิธีที่เราโดนจีบแล้วเราจีบเขา
มีแบบ Clubhouse
Clubhouse ทันทัน
คำเขาจีบยังไงอะหมายถึงว่า
ใช่ไหม Clubhouse มันมันคุยสาระกันไม่ใช่เหรอ
มันคือมันเป็นที่คุยเออ
คุยสร้างห้องเล่นกับเพื่อนแล้วก็มีคนเข้ามาอย่างงี้
ทุกวันนี้ยังเล่นกันอยู่ไหม
หนูไม่เล่น
เล่นเล่น
แล้ววิธีที่เราจีบเขาล่ะ
ก็มีแบบ Tinder
อืมเหลาหน่อย Tinder
โดนแบน
อ้าวทำไมอ่ะ
อายุไม่ถึง
อ๋อ
มันกำลังจะแบบว่ามันได้เหรอได้
เออมันมันต้องอายุเท่าไหร่วะ
สิบแปดขึ้น
สิบแปด
นี่เคยกรอกเหมือนกันแต่กรอกอายุตามตรงไปเขาบอกไปใช้ชีวิตวัยรุ่นให้สนุกก่อนนะด้วย
อ๋อคือคือมันมีเทคขึ้นมาเลยเหรอแล้วคือแอปมันรู้ได้ไงอ่ะว่าเราอายุต่ำกว่า
ก็แมทกับคนอื่นไงแล้วเขาก็ถามว่าอายุเท่าไหร่
ถามอายุอะไรอ๋อ มันจับคำพูดใช่
อืม
แล้วก็แบบว่าโดนแบน
ใช่ ในแชท
อ่ะมาทางนี้บ้างมายุคสมัยก่อนบ้างวิธีที่เราจีบเขาตะกี้ก็รู้ไปแล้วนี่หว่าใช้ครูเป็นเครื่องมือในการจีบผู้ชายนะอ่ะโยกมาตรงนี้เลยอย่างรวดเร็วคือคนคุยอ่ะมีหนึ่งแต่ว่าที่จริงแล้วมันมีคนหนึ่งเขาซื้อเลมาให้ห่อหนึ่งเว้ยแล้วแม่งก็ผ่านไปแบบว่าเราก็ไปคบกับแฟนคนนั้นไปแล้วแม่งก็มาบอกว่าเฮ้ยตอนนั้นที่ซื้อเลให้อ่ะคือจีบนะเอ้ากูจะไปรู้ไหมล่ะมึงแค่ยื่นเลมาให้ห่อเดียวอ่ะ
อย่างเงี้ยฉันอาจจะมีแต่ว่าฉันไม่รู้อะ
เออใช่คือยุคนั้นมันแบบเขินอายหรือแบบความกล้าแสดงออกมันไม่ใช่
เออ คือมันเออ มันเพื่อนมากอะมันความแบบนี่เพื่อนนี่เอ
เออมันมันไม่กล้าแสดงออกเท่ายุคนี้แล้วก็วิธีที่เราจีบเขาเหรอซื้อลูกชิ้น
อ เออ
<laughs> หมดแล้วหมดแล้วทางนี้หมดแล้วคำถามต่อไปคือการติดต่อสื่อสารติดต่อผ่านช่องทางไหนตะกี้โหมีอะไรนะ เออเซรี่
Zenly แล้วก็ไลน์ไอจีไหมไอจี
ไอจี Facebook Message
ใช่
ไลน์ ไอ จี Facebook Message เซรี่อันนี้มีอะไรนะ
Tinder
Tinder Tinder Clubhouse อ่ะแปดช่องทางของเราหน่อยสิ Facebook แชทอย่างเดียว
เอาเฟซบุ๊กไลน์อ่ะเฟซบุ๊กไลน์
เออเอ้ยยุคนั้นมีไลน์กันยังวะมีแล้วเนาะ บี บี นะเออคุยใน บี บี
บีบีเป็นคุยไงอะ
บี บี อ๋อคือมันจะมีปุ่มแบบกอไก่ขอไข่ขอควายอะไรเงี้ย
ใช่ โคตรเท่เลยตอนนั้นอะไม่มีเลยอยากมี
เออเอาเล่าเลยมันคืออ่ะอย่างอันพวกนี้คือแบบว่าเจอคนไม่รู้จักเนี่ยผ่านทางห้อง Clubhouse อะไรใช่ไหมปัดมาเจอกันอะไรใช่ไหมอันนี้แม่งคือเขามีสิ่งที่เรียกว่า board pin เว้ยอ่ะอย่างของกูเนี่ยนอตโสดตีน่ารัก friendly เรื่องจริงคำประมาณนี้เลยแล้วแบบว่าเขาจะ board pin กันด้วยแบบเหมือนมีเพื่อนอยู่ร้อยคนเงี้ยมันก็จะบอร์ดให้กันส่งไปเรื่อยๆมันจะมีโค้ดของมันอ่ะเขาจะ add กันมาถึงจะรู้จักกันผ่านทางแบบว่า awareness ล้วนแชร์ด้วยแบบเพื่อนแชร์ให้เพื่อนแล้วพอมันแชร์ให้เราเราต้องแชร์ให้มันอะไรเงี้ยเออ
แล้วพี่ใช้แบบรูปโปรไฟล์เป็นอะไร
รูปโปรไฟล์เหรอรูปโปรไฟล์ยุคนั้นแม่งต้องเป็นอย่างนี้เว้ย iPod Camera สามหกศูนย์ถ่ายเป็นสี่ช่องใช่ไหมแล้วอ่าแล้วแล้วก็วางแล้วเราเอา บี บี เนี่ยถ่ายทีนึง
ถ่ายอีกทีเลย
แล้วแล้วเอาเฮียรูปนี้ไปตั้งโปรไฟล์กูไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรแบบไม่รู้แบบใครเป็นผู้นำเทรน Skype ได้ใช้ไหม
สกายนี่มาใช้เป็นช่วงตอนมหาลัยต้นๆที่เป็นคุยงาน
ก็คือแบบว่าคุยเป็นแชทก็ได้แล้วเป็นแบบวิดีโอคอลก็ได้มันก็คือไลน์ไงยุคนั้นไลน์มันยังวิดีโอคอลไม่ได้มันจะเป็น feel แบบไม่ต้องคุยอะไรกันวางทิ้งไว้แล้วก็แบบต่างคนต่างเห็นหน้าอะไรอย่างงี้เออซึ่งไม่ไม่ชอบมันรู้สึกแบบเออเสียเวลาแบบผู้หญิงอะจะชอบอะไรเงี้ยเออ
เออจะได้รู้ไงว่าทำอะไรอยู
ทำอะไรอยู่
่
เราไว้ใจได้เราไว้ใจได้ไปข้อต่อไปคือวิธีการขอคบเป็นแฟนขอกันยังไง
เหมือนแชทผ่านอะนะคุยคุยอะไรอยู่เกินๆมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเป็นมุกมาปุ๊บอยู่ดีก็งั้นเป็นแฟนกันเลยไหมล่ะ
อ่ะเราเราก็ขอคบเป็นแฟนผ่านแชท
ไม่มันเหมือนมันมีช่วงเวลาที่แบบเราประทับใจเขาแบบว่ามากๆอ่ะเดินเดินอยู่อ๋อเป็นแฟนกันนะ
อืมแต่แต่อย่างยุคของเราอ่ะการขอคบเป็นแฟนผ่านแชทอ่ะคือไม่ได้มันจะดูไม่ศักดิ์สิทธิ์แต่ซึ่งก็มาคิดย้อนกลับไปแบบเออที่จริงก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ
แต่ว่าเนี่ยตอนนั้นมันปิดเทอมมันไม่ได้เจอไงอยู่ก็เลยถามว่าแบบเอ้ยนี่ยังไงอะไรอย่างงี้เออนี่สรุปยังไงเขาก็แบบก็ถ้าคุยขนาดนี้แล้วก็เออคบไหมล่ะอะไรอย่างงี้แต่ถ้าไม่ปิดเทอมแล้วในแชทอะไม่ได้
อ๋อเรา อ๋อ ไม่ได้นะ
เพราะมันเจอกันได้ไง
ถ้าของเราก็คือน่ะยื่นลูกชิ้น <laughs> เออแบบ
ขอเป็นแฟน
เป็นแฟนกันนะ
เนี่ยเออซื้อลูกชิ้นมาให้ขอเป็นแฟนอะไรเงี้ยเออต่อมาคือของขวัญที่นิยมให้กันถ้าเป็นแฟนแล้ว
ผมคิดว่าแบบไปกินข้าวด้วยกันเราเลี้ยงข้าวเขาเลี้ยงหนังอ่าสลับกันอาจจะมีดอกไม้น้ำหอมรองเท้าอะไรอย่างงี้เพราะผู้ชายเขาชอบรองเท้าเนาะแบบ
อ่าอ๋อ อืม
ไนกี้จอแดนอะไร feel นั้นนะอืม
อ๋อสมมติวันพิเศษวันครบรอบซื้ออะไร
ซื้อโมเดลแบบอนิเมะเออ figure
อ่า figure อะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบหลักร้อยหลักพันเออแต่ถ้ายุคของเราคือแบบของแพงๆเนี่ยไม่นะ
ส่วนใหญ่ต้อง handmade
ใช่ใช่ใช่
เก็บความแบบรูปถ่ายแล้วเอามารวมกันลงไฟล์ใส่เพลงใส่นี่ใส่ใน
เออใช่ใช่ใช่
เอส ดี card ทำขวดโหลน่ารักน่ารักแล้วใส่อันนั้นลงไป
ไปดาวพับดาวพับดาวเออพับดาวเออจริงสมัยนี้คือแบบว่าต้องเป็นของที่เขาอยากได้ซะมากกว่านะแบบก็ไอ้นี่มันชอบรองเท้ามึงก็ซื้อรองเท้าให้มันสิถามว่าผู้ชายอยากได้โคโลที่เป็นดาวไหมก็อาจจะไม่นะเออถ้าเป็นของเราแบบว่าแฟนเนี่ยจะแบบเย็บแบบตุ๊กตามินเนี่ยนถักขึ้นมาอะไรเงี้ย
อะไรอย่างนั้นพับดาว
knitting ผ้าพันคอประเทศไทยก็แบบว่าร้อนนะก็ถักผ้าพันคอมันต้องแบบใส่กล่องมาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ช่วงนั้นมีจริง
เออใช่ไหม
บ้าหือกันทั้งห้องต้องมีแบบสีอะไรตอนนี้
เออ เออเออ knitting knitting แล้วแล้วแฟนให้อะไรเรา
ให้เป็นแบบแบบนี้
อ๋อเป็นกำไรอันนี้แล้วเขาให้อะไรเราบ้างไหม
อืม เนี่ยไม่
<laughs> ใช่ใช่
<laughs> ไม่ทำไมเศร้าจังวะ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าต่างนะคือยุคก่อนอ่ะเหมือนชายเป็นใหญ่อะผู้หญิงต้องเป็นคนให้ของพอมาเป็นยุคเราไม่แล้วนะก็เท่าเทียมกันถ้าเป็นยุคของเราก็น่าจะมีแบบว่าเลี้ยงตัวหนังอะไรเงี้ยจะมาซื้อเป็นของให้เป็นอะไรเงี้ยไม่มีนะต่อจากของขวัญคือเป็นเรื่องของวาเลนไทน์นะวันวาเลนไทน์กิจกรรมในโรงเรียนมันหน้าตาเป็นยังไง
เขาจะไม่ได้จัดเป็นงานแต่บางทีหน้าโรงเรียนขายสติกเกอร์หัวใจแล้วมีดอกไม้อะไรอย่างงี้บางคนก็ซื้อมาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพื่อนแปะสติกเกอร์ให้กันเองอะบางทีวันวาเลนไทน์เขาก็มีแฟนกันหมดแล้วอะโอ้
อ่ะ แล้วถ้าใครฮอตฮอตก็สติกเกอร์เยอะอะไรเงี้ย่
ใช
ยื่นการให้การยื่นดอกไม้กุหลาบจะเหมือนกันไหม
มีให้ของเล็กๆน้อยๆก็กินข้าวกัน
อ่าของอิง
กับคนที่คบอะไม่ไม่รู้แต่ถ้าในหมู่เพื่อนหรือในในสังคมที่อยู่นะตอนนั้นจะเป็นการแบบอาติดสติกเกอร์เออแต่ที่โรงเรียนเนี่ยเหมือนสนับสนุนเว้ยเหมือนโรงเรียนฝรั่งที่จะมีซุ้มแล้วคนมาขายดอกกุหลาบอยากให้ใครห้องไหนก็ให้
อืม อืมในโรงเรียนเลย
Post-it แล้วแบบเอานี้ไปให้คนนี้ก็จะมีคนส่งดอกไม้ตามห้องอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบครูสอนอยู่ก็แบบขอโทษนะคะเอาอันนี้มาให้ครูก็จะแบบวู้อะไรอย่างงี้ละเออครูก็จะแบบเออเธอนี่นี่วันนี้กี่ดอกอะไรอย่างเงี้ยอืมวันนี้ก็ดอกแล้ว
อ๋อ อ๋อครูก็แซว <laughs> วันนี้กี่ดอก สิ่งที่จะถามของวาเลนไทน์คือช็อกโกแลตเนี่ยมันมีแต่มันต้องทำเองไหม
ซื้อเนาะ
ซื้อ
ยุคเราทำใช่ยุคเราผู้หญิงต้องทำ
ทำเอง เออนี่ทำยันมหาลัยยังทำเองเลยอืม
เออผู้ชายต้องทำไหมไม่ต้องเนี่ยแหละแม่งชายเป็นใหญ่
จริงว่ะ
แปลกเนาะทำไมแบบผู้ชายไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลย
นี่ตั้งใจมากเลยนะตอนทำช็อกโกแลตยุคนั้นเราก็จะรู้สึกว่าการทำช็อกโกแลตเองอ่ะมันดีกว่าการไปซื้อเพราะเราสามารถซื้อแป้นพิมพ์ที่เราต้องการอ่ะได้แล้วก็ทำ
เออ ซึ่งของเราก็เป็นแบบว่าแฟนเนี่ยมสี่มห้ามหกก็คือทำให้ทุกปีเลยมาเป็นกล่องอะไรเงี้ยเออเปิดมาดูกี่ทีมันก็เออจำได้ไงมัน
จำได้ว่าเขาเคยให้นะ
เออมันจะรู้สึกพิเศษกว่าแบบเออซองแดกแล้วก็หมดอะไรเงี้ยต่อไปคำถามก็คือสถานที่เดทยอดฮิตเป็นแฟนกันต้องไปที่ไหน
สยามพีทหอศิลป์อะไรอย่างงี้ไหม
อืม
อ๋อสมัยนี้เขาเป็นแบบ
taste ดีนะ
museum เป็น art gallery
เอ ออ่ะของเรา
เออเจริญกรุงมันมี art gallery เยอะดี
อืม art gallery อีกแล้วโอ้ยศิลปะเข้าถึงวัยรุ่น
มันเป็น taste ไง
นะดีนะอ่ะของอิงถ้าเป็นยุคเรา
สวนสาธารณะ
อ๋อไปวิ่งไง <laughs> สวนลุมวิ่งสวนลุมกายบริหาร อ่ะถ้าเป็นของเราห้างที่ใกล้ที่สุดอะแบบว่า
เออต้องห้างที่ใกล้ที่สุด
ใช่ไหมมันมันต้องง่ายมันต้องถูกอะไรเงี้ยโซเชียลยุคนี้มันแบบความชอบของคนอะมันจะเป็นก้อนเดียวกันทุกคนเห็นเรื่องเดียวกันไงว่าแบบของฮิตคืออันนี้เทรนฮิตคืออันนี้อะไรเงี้ยแต่อย่างของเราคือแบบต่างคนต่างอยู่คนละกลุ่มคนละก้อนอะตรงนี้ใกล้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นอะไรเงี้ยที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยเออมันก็เป็นเรื่องของความรักเนาะเห็นข้อแตกต่างหลายอย่างนะรักในวัยเรียนเนี่ยแต่ว่ารักเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ช่วงที่มีความสุขเนาะรักมันก็ต้องมีช่วงที่แบบเลิกลากันไปคำถามข้อสุดท้ายเนี่ยจะถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรและเลิกกันเพราะอะไร
คนที่เป็นแฟนรักแรกตอนม สี่ ก็จะแบบตอนนั้นมันเป็นช่วงระหองระแหงอะพี่แบบกราฟมันตกเราชอบไปงี่เง่าใส่เขาจนหลังๆเขาก็ไม่ไหวเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาแบบอยากจะเลิกกับเราแล้วทำงานเสร็จปุ๊บเราแวะไปหาเขาพอไปถึงปุ๊บเขาไม่มองหน้าเราเลยเขาหันหนีเขาเดินไปตรงนั้นตรงนี้ที่แบบไม่ใช่เราอยู่ตรงนั้นอะพอถึง
ไม่ทนแล้ว
บี ที เอส ตรงสยามอะเขาบอกว่าเธอกลับไปเถอะเขาอยากไปกินข้าวกับพี่ๆมากกว่าเราไล่ สามสี่ รอบแบบให้จ่ายค่า บี ที เอส ให้ไหมเดี๋ยวจ่ายให้เลยกลับไปเลยกลับไปเลยอะไรเงี้ยโหร้องไห้กลาง บี ที เอส แบบอายอะ
อืมโอ้ซีนหนัง
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เลย
เออโอ้แต่เห็นความจริงจังในความรักอะตัวเองอะถ้าเป็นตอนมัธยมอะอาจจะแบบรักมันจะเด็กๆกว่านี้
ที่โดนไล่ไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
<laughs> จริง
เอาเอา บี ที เอสมาเลย
เอาข้ามบี ที เอส มา
อุตส่าห์มาหางั้นไปก่อนนะเออ
เออเออเนอะไปดีกว่าอ่ะแฮก
เลิกเพราะแบบว่าเวลาไม่ตรงกันเขาต้องทำแบบการบ้านเกี่ยวกับพวกศิลปะนั่งปั่นตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
อ๋อติวติวใช่ไหมโอ้ยเออหนักจริงเข้าใจเลย
ติวติว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอ่ะเมื่อก่อนเขาก็เรียนอ่ะแต่แบบช่วงนี้มันแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าไม่เข้าใจกัน
อันนั้นอันนั้นคนแรกเลยคนหนึ่ง
อีกคนก็คบอยู่
อ๋อขอให้คบกันยืดยาวนะครับแฮกโอเคอ่ะแล้วของอิง
เลิกเพราะว่าพอคบเข้ามาจริงๆคือไม่ไม่ไม่ใช่แล้วก็ตอนนั้นเรื่องความห่างเพราะมันจะเป็นช่วงที่เราจะต้องเข้ามหาลัยไงไม่เหมือนตอนที่เรียนอยู่ที่เราเจอกันทุกวัน
อืม อ๋อ
ออกจากบ้านก็ยากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบงั้นก็เลิกลากันไป
ยุคนั้นแบบว่าพ่อแม่แบบห่วงด้วยไหม
ด้วยด้วยด้วย
ใช่ไหม ทะเลาะหรือบอกเลิกกันของเราคือแบบแย่มากแต่ว่าวิธีการเฟดอะดอกสุดท้ายที่คุยกันอะคือเราโกหกเว้ยซึ่งเป็นการโกหกที่ประหลาดประเหลืองมากคือตอนนั้นอะแบบอยากเลิกไม่รู้จะเลิกยังไงเราบอกเขาว่าเอ้ยเราชอบผู้ชาย <laughs> พี่ก็โกหกว่าเป็นเกย์เออแล้วก็แบบถ่ายรูปกับเพื่อนในตึกติวศิลปะเนี่ยเออแบบบ่อยๆซึ่งเป็นเหตุผลที่ไม่ดีนะไม่แนะนำแต่ว่าเล่าสู่กันฟังนะว่าเมื่อก่อนกูใช้เหตุผลแบบนี้ถ้าเป็นของพวกเราอาจจะพูดความจริงมากขึ้นไหมในยุคนี้อ่ะวันนี้ก็สนุกสนานกันมากเลยนะครับกับรายการมัธยมสมัยนี้ VS มัธยมสมัยก่อน อี พี รักในวัยเรียนนะครับได้รู้อะไรหลายอย่างเลยความแตกต่างของความรักเนี่ยมันคือคำว่ารักเนี่ยมันเป็น scope ที่กว้างเนอะมันไปได้หลายบริบทมากรักของแต่ละคนไม่เท่ากันและรักของแต่ละยุคสมัยของมัธยมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะเออวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเออถ้าใครชอบคลิปนี้ของ BAN GU ENG ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง BAN GU ENG ด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกมาได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดถ้าคุณเป็นมัธยมยุคนี้ก็คอมเมนต์บอกมาเอ้ยหนูมีแฟนอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าถ้าคุณเรียนจบไปแล้วเนี่ยก็อ่ะลองคอมเมนต์ดูว่าในยุคคุณเนี่ยเป็นยังไงนะยังไงวันนี้ BAN GU ENG ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย